ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ 18 พฤษภาคม 2557 นะครับเราก็คงจะต้องมาพูดกันถึงเรื่องนะครับการอนุรักษ์ น้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคำว่าการอนุรักษ์น้ำของผมเนี่ยคือหมายความว่าเราจะต้องไม่ไปทำลายสิ่งที่เกี่ยวข้องนั่นคือการทำลายป่านะครับเพราะว่าที่พูดไปในชุดที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วน้ำท่วมบางทีมันท่วมแค่วันหนึ่งสองวันตัวอย่างเช่นที่อำเภอพนัสนิคมนะครับ
ครับ ครับ
ลงข่าวเต็มที่เลยน้ำท่วมสูงท่วมเอวนะครับผมขับรถมาวันรุ่งขึ้นนะครับสะอาดเรียบร้อยไม่มีร่องรอยของการน้ำท่วมเลยมันมาแค่วันเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นไอ้การที่จะไปสร้างเขื่อนใหญ่การไปทำลายป่าสารพัดชนิดเพื่อจะไปป้องกันน้ำท่วมเนี่ย มันไม่น่าจะทำ
ไม่ตรงประเด็นครับเพราะว่าน้ำมันขาดที่ชะลอน้ำน้ำจึงไหลลงไปเร็ว ถ้าทุกพื้นที่ช่วยกันชะลอน้ำนะครับมันไม่ไหลไปเร็วน้ำก็ไม่ท่วมนะครับก็เหมือนเมื่อก่อนนี้เราเคยคุยกันเมื่อปี54ว่า53ว่า ฝนตกบ่อทองน้ำไปท่วมพานทอง มันพูดล่วงหน้าไว้นะครับปีที่แล้วน้ำท่วมพานทองฝนตกจากหนองไผ่แก้วหนองใหญ่หนองชากอย่าง
ไปท่วมพนัสนิคม
ท่วมพนัสนิคม
ปีที่แล้ว
พอท่วมพนัสนิคมเสร็จก็ไปท่วมพานทอง
ครับอันนี้คือจังหวัดชลบุรีนะครับที่เรากำลังบันทึกวิดีโอเนี่ยอยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับ
ที่เราอยู่กันนี่ครับ ครับถ้าเราสามารถนำพิมพ์เขียวลายคันนาเนี่ยมาชะลอน้ำให้สวัสดิการทุกบ้านได้ชะลอน้ำบ้านหนึ่ง20,000 ลูกบาศก์เมตร 20,000 ลูกบาศก์เมตรไอ้น้ำที่ท่วมอ่ะไม่กี่หมื่นลูกบาศก์เมตรนะครับ มันแก้ได้หมดเลยเหมือนน้ำท่วมฉะเชิงเทราท่วมปราจีนบุรีเนี่ยสาเหตุเมื่อก่อนนี้น้ำมันไม่เคยท่วมนะครับที่มันมาท่วมเนี่ยเป็นเพราะว่า พื้นที่ป่าเมื่อก่อนนี้พื้นที่ป่า จังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนเนี่ยพื้นที่ป่าเนี่ยเกินครึ่งตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งของครึ่งนะครับ
เหลือ 10% มั้งครับ
ครับป่าทั้งหมด
บริเวณที่เรายืนอยู่ประมาณ30 ปีที่แล้วนี่ป่าดงดิบเลยนะครับ
ครับ
เป็นเขตติดต่อระหว่าง5จังหวัดนะครับคือชลบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีระยอง
สระแก้วยังไม่มีจังหวัดเลยนะครับมันเป็นพื้น
นะครับอันนี้ ตอนนี้เป็นรอยต่อเพราะหลังเนี่ยตรงนี้ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเขาอ่างฤาไนนะครับหลังของเราไปเนี่ยอีกประมาณ30 กิโล
มันเป็น ครับ เมื่อก่อนนี้ป่าหมดครับไม่มีจังหวัดสระแก้ว
มีแต่ป่ามีแต่ป่าไม่ใช่ป่าหมดเป็นป่าไม้
ครับ ก็ ครับ คือป่าไม้เนี่ยเขาก็เปรียบเหมือนฟองน้ำผืนใหญ่อะที่คุมดินพอฝนตกมาเขา ก็ซับเอาไว้แล้วก็ค่อยๆปล่อยแล้วน้ำในคลองมันจึงมีไหลตลอดปีไง ตอนนี้เราตัดป่ามาทำ
แม่น้ำประแสต้นน้ำก็อยู่ตรงนี้เองนะครับ
มันก็มันทั้งสองด้านนะครับไปบางปะกงไปประแส เนี่ยมันจึงว่า เราต้องมาชะลอน้ำแล้วคืนคุณสมบัติให้พื้นที่เพราะเราตัดป่ามาแล้วเราไปทำลายคุณสมบัติของเขานะครับคุณสมบัติในการ ชะลอน้ำของเขาอะ คือเราก็ไปถมหนองหมดเลยเนี่ยด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเราเนี่ยเราจะเอาพื้นที่มาทำเกษตร 100% ต่อไปนี้เราต้องแบ่งไว้ประมาณ 10% นะครับแบบที่ในหลวงบอกอะเราต้องทำแก้มลิงไว้ทำบ่อทำหนองไว้ สัก 10% คือ ทฤษฎีใหม่อะสามารถถ้าเก็บน้ำในพื้นที่ไม่ไหลไปท่วมที่อื่นนะได้ประโยชน์2อย่าง
ครับก็ขอเสริมตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราได้ทำเพียงหนึ่งในล้านหนึ่งในล้านนะครับของพื้นที่ที่มีการครอบครองเป็นเจ้าของอยู่ของประชาชนนะครับมีน้ำมีสระน้ำ15
ครับ
ไร่มีน้ำ3 ไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ทฤษฎีในหลวง
อันเนี้ย แค่หนึ่งในล้านของเมืองไทยเรานี่ก็ผมว่าพอเพียง
ครับมันก็
ท่านว่าพอไหม
ถ้าสมมุติว่าเราแบบครัว
ล้านครอบครัว
ร้านครอบครัวหนึ่งเก็บ 20,000 ลูกบาศก์เมตรมันก็ 20,000 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับน้ำที่แทนที่จะไปไหลไปท่วมที่อื่นหรือว่าไหลทิ้งทะเล แล้วน้ำใต้ดินก็จะเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ แล้วเรามีตั้งกี่ล้านครอบครัว ฉะนั้นเราต้องมารณรงค์กันให้ทุกครอบครัวได้ชะลอน้ำแล้วหลังจากชะลอน้ำแล้วเนี่ยโลกจะไม่ร้อน เราต้องช่วยกันคิดก่อนนะครับถ้าช่วยกันคิดแล้วเดี๋ยวจะมีคำพูดแล้วต้องช่วยกันพูด
ไปคิดต่อ ไปต่อยอด
คิดต่อ ใช่ก็เหมือนสวนยางเวลานี้เรามีเป็น10 ล้านไร่แต่เราเอารถเกตจนเรียบพอน้ำไหลปื๊ดลงข้างล่างหมดถ้าเรามาทำบ่อชะลอน้ำในร่องยางอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไปแล้วครับมันจะอยู่ในพื้นที่มันก็จะกลายเป็นน้ำใต้ดินไปอย่างคลิปก่อนๆที่เราทำว่าปี 5354 นะครับตรงนี้จึงถือว่า ก็ย้ำแล้วย้ำอีกก็เรื่องเก่าๆนี่แหละครับคือการชะลอน้ำพระพุทธเจ้าสมัย 2,600 ปีก็คือเรื่องชะลอน้ำในหลวงก็พูดแก้มลิงชะลอน้ำ จะมีพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งพระศรีอานก็มาพูดถึงสระทั่วแผ่นดินดอกบัวบานทั่วแผ่นดินคือเป็นปริศนาให้เราตีออกมาว่าต้องทำสระทั่วแผ่นดินเพื่อลดโลกร้อนเนี่ยก็เรื่องชะลอน้ำคัมภีร์อี้ก็เรื่องบริหารน้ำ ให้มีน้ำในอากาศจากการต้นไม้จากดินที่เก็บน้ำไว้ มันจึง ต้องช่วยกันพูดนะครับช่วยกันพูดถ้าท่านอยู่ในเฟซเข้ามาเจอท่านก็ช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันกดช่วยกันแชร์ไปนะครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ที่จะโทรมาคุยเบอร์อะไรครับ
086 141 3598 นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็ 0 อีกเบอร์หนึ่งจำ
08 08อะไร
083 อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับแต่ต้องเปิดเว็บไซต์ไปดูนะครับก็ผมมณฑล
เปิดเว็บเยอะเยอะเปิดเว็บยังไงครับพิมพ์แค่ชื่อ
พิมพ์แค่ชื่อครับมณฑลปิยวงศ์ไพศาลเนี่ยเข้า Google นะครับ พิมพ์ตรงเนี้ยมันจะมีทุกช็อต
มาเป็นร้อยๆเลย
ทุกช็อตทุกคลิปขึ้นมาหมดครับ จำชื่อไว้อย่างเดียวครับจำนามสกุลก็ได้ครับปิยวงศ์ไพศาลครับ ครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ